สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ ยังอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ มาดูความคืบหน้าบ่อนะครับ หลังจากที่เรา เกาขอบ slope บ่อนะครับทำคันนะครับ ได้2มุม3มุมแล้วนะครับ นี่นะครับทำคันได้แนวหมดแล้วนะครับ หลังจากที่ทำคันได้แนวหมดแล้วนะครับ จะเหลือด้านที่ เราต้องเอาดินออก ไม่ว่าจะด้วยการทอยหรือว่าด้วยการใช้รถ6ล้อขนออกหรือว่าจะใช้แมคโครเวียงทอยนะครับ ก็ต้องเหลือ slope ไว้ด้านที่เราจะเอาดินออกนะครับ ต้องเว้นไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเอาดินออกครับ หลังจากที่เราทำแนวเกา slope ไว้แล้ว ทีนี้เราจะมา slope หลังมุ้งกี่นะครับ เริ่มจากมุมครับ ผมจะเริ่มจากตรงกลางไปหามุมก่อนนะครับ อันนี้เราต้องขยับรถบ่อยนิดนึง เพราะว่าเวลาเราใช้บุ้งกี่ slope แบบนี้นะครับ เราจะต้องยืนรถให้มันเลยนะครับ ฉะนั้น ตรงมุมเนี่ยเราควรจะลูบไว้เลยนะครับเนี่ยนะครับลูบไว้คร่าวๆก่อนลูบไว้ให้ได้เลยก็ได้นะครับ มุมนะครับ ตอนเรา เกา slope ครั้งแรกนะครับ ลืมให้ดูไปนะครับ เราต้องลูบมุมให้เรียบไว้ก่อนให้ได้เลยนะครับ แต่งมุมให้ได้นะครับ เพราะว่า พอเราขุดไปแล้วเนี่ย เวลาเรามาแต่งมุมเราจะยืนรถเราจะ ยืนไปในร่องไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่เราขุดไปรถเราต้องยืนขึ้นไป เพื่อจะเกา slope ให้ได้หน้าบุ้งกี่มันจะยืนลำบากครับ ก็เลยแต่งมุมไว้ก่อนทุกมุมนะครับ จากนั้นมาก็มาค่อยๆมาลูบ slope รอยฟันตามรอยที่เราเกาไว้นะครับ มันจะใกล้เคียงเลยนะครับ มันจะใกล้เคียงกับที่เราทำไว้เลยนะครับนี่ครับ พอเป็นแนวคร่าวๆไว้นะครับ แล้วก็ทำจริงนะครับ เดินรถให้ได้ฉากครับ ทีนี้เราก็มา slope ตูดบุ้งกีรอยฟันอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นี่ครับค่อยๆเกาไปนะครับ มันก็จะได้บ่อเรียบๆนะครับบ่อสวยขึ้นมา บ่อดูดี <laughs> ดูดีมีราคา นะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงไปดูนะ ทำไปตาม จังหวะก่อนนะครับ แล้วเราก็ตักขึ้นรถนะครับ เริ่มจากมุมเพราะมุมเราจะเอื้อมไม่ถึงครับเวลาเราตักไปนะครับทีนี้เราล้วงเราก็วัดความลึกเอาเราจะเอาลึกเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คุยกัน ที่ความลึกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างบ้างครับ นี้จะพาไปดู มุม ที่เราเริ่มไว้นะครับ ดูแนวด้านนี้โอเคไหมใกล้เคียงนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ slope ลงไปเลย slope จากขอบที่เราทำไว้นะครับ นี่นะครับเราก็พยายามแต่งมุมนี้ให้เลี่ยมไว้นะครับตรงนี้อาจจะทอดไปนิดนึง slope นอนไปนิดนึงนะ นี่เราก็มา slope ตามเลยนะครับมันก็จะ ใกล้เคียงเลยนะครับ ทีนี้เราเกาไปเลยนู่นเราก็ลูบไว้แล้วทุกมุมผมจะลูบไว้ก่อนนะครับ ลืมบอกไปทีแรกนะครับนี่ครับ เห็นไหมเห็นมุมไหม ก็จะใกล้เคียงเลยแต่ดูยากนิดนึงเพราะว่า <laughs> ดินข้างล่างข้างบนมันสีเดียวกันหมดเลยนะครับ นะครับ ทุกมุมผมจะลูบไว้แล้วครับ ทีนี้เราก็มา slope ลงไปนะครับ มันก็จะดูดีหน่อยนะครับ ไหมปาดให้เลี่ยมไป ทีนี้เราก็ลงเรื่องความลึกลงไปได้ นะครับพอเราพ้น slope แล้วเนี่ย พ้นขอบบ่อแล้วอะ เราก็ ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วขุดลึกได้เลย เอา หกล้อมาแล้วครับ <laughs> มัวแต่โม้อยู่ นี่นะครับมุมผมก็จะแต่งไว้เลี่ยมแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงกลางเราก็ slope ลงมันก็จะได้รับกันพอดี รับกันตรงมุมพอดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตักหกล้อกัน นี่ มือหกล้อครับมือแมคโครนะครับ อะไรชื่ออะไรออฟออฟ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในช่องติ่งแมคโครได้นะครับ นี่กำลังค้นหา <laughs> นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวให้ออกช่องเลยออกรายการเลย <laughs> ติ่งแมคโครครับเข้าไปดูได้นะครับเนี่ยมือหกล้อคันนู้นนะครับ เจอไหมเจอไหม
นี่ขุดลึกเท่าไหร่เนี่ย
3 เมตรเขาออกประมาณ3 เมตรครับ
อ๋อ นี่ นะ
เป็นไงเป็นไงเยอะไหมคลิปเยอะไหม
เยอะเยอะ
<laughs> เข้าไปคุยได้
ครับ
ไหนเอามาดูในช่องมั้งดิ ไหนไหน โอ้แสงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันมืด
มืดมืด
โอ้โหนี่ สมบุกสมบันน่าดูโทรศัพท์ <laughs> เจอ
เนี่ยโดดขึ้นโดดลง
กันในช่องนะ น้องออฟดัมซิ่งครับ
อ๋อ3 เมตรก็ประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ลงอีกยังไม่ได้วัดเลย ครับประมาณ3 เมตร ครับนี่นะครับ slope ตามแนวไป ได้ลงไปดูแล้วนะครับ มองไม่เห็นข้างล่าง slope ตามแนวไปนะครับค่อยๆตามได้แนวไป ทีนี้เราก็มาเน้นเรื่องความลึกของบ่อแล้วครับ มองเห็นไหม ตรงมุมนี้ก็ กดเลยครับลากมาแล้วก็กดเลย ส่วนมากผมขุดบ่อด้านล่างมันจะ แต่งได้ไม่ค่อยถนัดนักนะครับด้านล่าง แต่ก็ด้านบนให้สวยไว้นะครับด้านล่างให้ใกล้เคียงก็ผ่านครับ <laughs> งานชาวบ้านงาน แต่ถ้างานหลวงจริงต้องลงไปเก็บครับเก็บไปเก็บก้นบ่องานเปี้ยนะครับ แต่ถ้างานชาวบ้านก็แค่นี้ก็ เป็นที่เลื่องลือแล้ว <laughs> นะเป็นที่เลื่องลือของ ละแวกนี้ครับหาตัวจับยากอะไรประมาณนี้ <laughs> สนุกสนานไปครับ อย่าไปซีเรียสทำงานนะ <laughs> ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนครับ มีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ลืม slope ด้านนี้บ้างนะครับ ต้องขยับเลยนี่นะครับ slope หน้าตรงก็ต้องรถต้องให้ตรงครับ บางทีก็มีบ้างนิดหน่อยครับเขาไม่ได้ ซีเรียสเท่าไหร่ อย่างตรงนี้เรา อันนี้ต้องขยับรถนะต้องขยับรถไปอีกหน้าหนึ่งเพื่อแต่งให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ครับติ่งแมคโครก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ การแต่งบ่อคุณก็ต้อง ปะติดปะต่อเอาหาข้อมูลปะติดปะต่อเอานะครับ บางที เราทำผมก็นึกไม่ออกนะ <laughs> บางทีทำถ่ายคลิปจบไปแล้วเพิ่งนึกได้ทำไมเราไม่บอกอันนั้นอันนี้วะผมก็เลยมาใส่เป็นทีละคลิปละคลิปไปนะความสนุกสนานบันเทิงไปด้วยข้อมูลด้วยนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับติ่งแมคโครลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ